สิบ อันดับเหรียญเก่ายอดนิยมของภาคตะวันตก หนึ่ง เหรียญพระพุทธวิริยากรวัดสัตนาถปริวัติจังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สาม เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนจังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ห้า เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางจังหวัดราชบุรีปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หก เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อนาควัดหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ด เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้จังหวัดกาญจนบุรีปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แปด เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสาม เก้า เหรียญรุ่นสองหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สิบ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ